เอ้าก็ต้องทำได้สิแม่ก็วันนี้มันวันพิเศษไงแม่
สายแล้วแม่ต้องทำกับข้าวให้พ่อก่อนนะพี่คิวเดี๋ยวพ่อไปทำงานไม่ทัน
ขนาดแม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าวันนี้มันวันเกิดเราอ่ะทำไมวันนี้ไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลยอ่ะ
วันอะไร วันพฤหัสไงลูก
ไม่วันพฤหัสมันเป็นวันพิเศษอะไรเรา
วันนี้พ่อมีประชุมนี่หว่าตายแล้วตื่นวันนี้จะทันไหมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยป๊าป๊านึงไปนึงป๊าป๊า เอ้า โอ้ย ทำไมไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลย อะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้า7 โมงแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยนอนต่อดีกว่า เฮ้ยนะ7 โมงเฮ้ยรีบตื่นดีกว่าวันนี้วันเกิดเรานี่หว่าเฮ้ยพักที่นอนก่อน เรียบร้อยแล้ว เลบอนเลบอน เลบอนรู้ไหมวันนี้วันอะไรอ่ะเลบอน เฮ้ยคิวมาปลุกไปเราจะนอน นอนขี้เศร้าจังเลย ไม่เป็นไรปล่อยให้นอนไปก่อนก็แล้วกัน แม่ ป๊าป๊ากับแม่ก็ยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ยวันเกิดร้องทีทำไมตื่นสายจังเลย ฮะไม่เป็นไรวันเกิดร้องทีทำดีหน่อยดีกว่าเริ่มต้นต้องไหว้พระก่อนเพื่อเป็นสิริมงคล สาธุขอให้ผมมีความสุขแล้วก็ครอบครัวผมมีความสุขแล้วก็ให้เพื่อนๆของผม FC ที่ดูคลิปนี้อยู่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงด้วยครับสาธุ เสร็จแล้วไปทำงานบ้านดีกว่า เฮ้ยกลิ่นอะไรวะเนี่ยโอ้ แล้วก็ห้ามขวัญวันเกิดเพียงแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยแต่วันนี้เวรเลยวันเก็บอึนี่น่ะ แต่ไม่เป็นไรวันเกิดทั้งทีเก็บให้น้องหน่อยดีกว่า ขี้อย่างเหม็นเลย ฟื้ วันนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดีคนมันมีความสุข แค่นี้แหละก็เรียบร้อย เอ้าเฮ้ยแล้วก็ทำอะไรเนี่ยเราอ่ะ อย่าบอกนะฉี่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปเก็บนะ อย่างนี้แหละดีแล้วเวลาเราทำงานบ้านเสร็จพอทุกคนตื่นมาก็ไม่ต้องทำงานบ้านจะได้สนใจวันเกิดเราด้วย
โอ้พี่คิวบ้านนี่สะอาดเอี่ยมนี่หนูทำคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับแม่
โอ้ตื่นมาทำแต่เช้าเลย นี่แม่ว่าฝนมันจะตกเอานะเนี่ยดูสิเนี่ย
ไม่ตกหรอกแม่
มันจะไม่ตกได้ไงก็หนูเนี่ยตื่นมาทำความสะอาดบ้านคนเดียวเลยอ่ะ
เอ้าก็ต้องทำได้สิแม่ก็วันนี้มันวันพิเศษไงแม่
อ้าวเหรอ
วันพิเศษอะแม่นึกสิวันอะไรอะวันพิเศษอะ
วันนี้เหรอ เออก็วันพฤหัสไงพี่คิว
ไม่คิดดีๆวันพิเศษวันพฤหัสที่เท่าไหร่อะ
เฮ้ย วันพฤหัส สายแล้วแม่ต้องทำกับข้าวให้พ่อก่อนนะพี่คิวเดี๋ยวพ่อไปทำงานไม่ทัน
ขนาดแม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าวันนี้มันวันเกิดเราอะทำไมวันนี้ไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลยอะ อ๋อ
ตื่นดีกว่า
อ้าวเฮ้ยเลวอนตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้ว ขอโทษนะวันนี้ตื่นสายไปหน่อย ดูอะไรอยู่อะอยู่
ก็นี่ไงช่อง Family กันไงเขารีวิวเนื้อโคตรมันโคตรมัน เฮ้ยเลบอนรู้ปะวันนี้วันอะไร
ก็วันพฤหัสไง
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่วันพฤหัสที่เท่าไหร่อ่ะ
วันพฤหัสที่26ไง
วันที่26แล้วมันเป็นแบบมันวันอะไรอ่ะวันพิเศษอะไรอ่ะบอล
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วโอ้วันนี้เราต้องไปกรอกน้ำ
เฮ้ย ไม่ต้อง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 
อะไร
อีคิวก่อให้เสร็จหมดแล้วเลยบอล
อ๋อ อ๋อลืมไปโตโก้ขี้เฮ้ยต้องไปเก็บแล้ว
เฮ้ย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ย
อีคิวเก็บขี้ให้ตั้งนานแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เฮ้ยพี่คิวเก็บให้หมดเลยเหรอ
ใช่
แสดงว่ามันก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ โอ้ยเดี๋ยว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไร
เฮ้ย ตัวร้อนปะเนี่ย
เมื่อกี้
เฮ้ยก็ไม่ร้อนนี่หว่า
โอ๊ย
อ๋อรู้แล้วงั้นเราไปตีกลองก่อนดีกว่าโอ้ยยังปั่น
เอาเฮ้ยเลบอนเดี๋ยว เอ้า พอ เลบอนก็ไม่รู้เหรอเนี่ยว่าวันนี้วันอะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ยเอามาตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วลูก
เห็นนี่ไหมนี่พี่ก็ทำงานบ้านให้เสร็จหมดเลย
เฮ้ย บ้านสะอาดมากเลยคิวทำคนเดียวเหรอเนี่ย สุดยอดมันต้องอย่างนี้ดิลูกเออ
เฮ้ยเดี๋ยวป๊า
ฮะอะไรอ่ะ
วันนี้ วันอะไร
วันอะไร วันพฤหัสไงลูก
ไม่วันพฤหัสมันเป็นวันพิเศษอะไรเรา
พฤหัสที่26เฮ้ย วันนี้พ่อมีประชุมนี่หว่าตายแล้วตื่นวันนี้จะทันไหมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยป๊าป๊าไปนึงป๊าป๊า เอ้า โอ้ย ป๊าป๊าก็ไม่รู้หรอเนี่ยว่านี่มันวันเกิดเราอ่ะ เออ
ก็ รู้ไหมวันนี้วันอะไรอ่ะแล้วก็รู้เปล่าวันนี้วันอะไรอ่ะ
ดูขนาดหมายังเมิน มันไม่มีใครรู้เลยเนี่ยว่าวันนี้เป็นวันเกิดเราอ่ะ โอ้ย
มาพี่คิวมากินข้าว
ครับ
เร็วกินข้าวได้แล้วสายแล้ว อ้าว
ครับ
กินข้าวครับ
เฮ้ยทุกคนรู้ไหมวันนี้วันอะไร
อะไรพี่คิวถามอยู่ได้วันนี้เห็นถามตั้งแต่เช้าแล้วเวลากินข้าวอย่าพูดกินข้าว
ครับ บอล ไอบอล รู้ไหมวันนี้วันอะไร
เมื่อกี้ลุงบอกแล้วไงตอนกินข้าวห้ามพูดมันเสียมารยาทเนี่ยวางเคี้ยวอยู่ให้ข้าวหมดก่อนถึงพูดอย่างนี้มันน่าเกลียดเข้าใจไหม
โอ้มารยาทดีมากเลย โอ้ มันไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลยอ่ะ ไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลย
5 hours later.
กลับมาแล้วครับ วันนี้ซ้อมบาสยังเหนื่อยเลย แม่เลบอน ฮะ คนไปไหนกันหมดอ่ะ ป๊าป๊าก็ยังไม่กลับมา แล้วแม่กับเลบอนไปไหนเนี่ยวันเกิดแล้วทีแล้วกับข้าวก็ไม่มีจริงๆเหรอเนี่ย ทำไมไม่มีใครสนใจเราเลยไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลย ทำไมไม่มีใครจำวันเกิดเราได้เลย อ๋อ ไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้เราต้องเข้มแข็งเราจะไปร้องไห้เหมือนเด็กไม่ได้ เฮ้ย ทุกคน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับพี่คิว
เฮ้ยขอบคุณนะคะพี่คิวนึกว่าทุกคนจะลืมวันเกิดพี่คิวอ่ะ
พ่อกับแม่แล้วก็น้องเลบอนจะลืมวันเกิดพี่คิวได้ไงครับไม่มีใครลืมเลยนะแต่ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เราก็เลยวันนี้ทั้งวันเราก็เลยแกล้งจำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่เป็นแผนของน้องเลบอนเลยนะเนี่ย
ขอให้ครอบครัวผมทุกคนแล้วก็เพื่อนๆผมมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
จะกินได้ไหมเนี่ย
กิน จะกินได้ไหมเนี่ย
เลบอน
โอเคสุขสันต์วันเกิดนะครับ
ชิ้นที่เลบอนเล็งไว้อะ
ครับพี่คิวน้องมีของขวัญวันเกิดด้วยนะนี่
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเลบอนตั้งท้องใช่ไหม
ใช่9 เดือนแล้วเดี๋ยวอีกวันนึงก็คลอดแล้วถุยไม่ใช่
เอาไม่ใช่
นี่ลูกบาส
อ๋อไหนอ่ะโอ้
อยู่เข้าไป
โอ้ ว้าวสวยมากเลยอะเนี่ยขอบคุณนะเลบอน
โอเค
เฮ้ยโอ้
นี่พี่คิวแม่ก็มีชุดบาสให้หนูด้วยนะ
โอ้
ดู
ขอบคุณครับ
นี่ดู
อันนี้เป็นเบอร์11ที่พี่คิวชอบอะที่พี่คิวเล่าให้ฟังพี่คิว เล่นและฟอร์มาเนี่ยแล้วอันนี้มันเป็นสี limited ด้วย
ว้าวเสื้อ
ส่วนพ่อก็มีนี่ให้คิวด้วย
เฮ้ยรองเท้าโอ้สีโคตรสวยเลยเนี่ยหน้าของเจมส์ฮาร์เดนนะเนี่ย
โอ้โห
ใช่เพราะว่าคู่เก่าของไอคิวขาดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ครับเป็นของขวัญวันเกิดของพี่คิวครับ
ครับ
ชอบไหมลูก
ชอบครับแต่จริงๆคิวไม่ได้หวังของขวัญนะคิวแค่ถ้าเกิดว่าทุกคนจำวันเกิดที่คิวได้คิวก็พอใจแล้วครับ
อ๋อของขวัญไม่ได้หวังเหรอลูก
ครับ
อ๋อโอเคงั้นเอาพ่อขึ้นมา
เอามา
ของแม่ด้วยของแม่
ทำไมละครทำอย่างนี้อ้าวเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี่ก็คือละครสั้นพ่อแม่ลืมวันเกิดนะทุกคนสนุกกันไหมครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับวันเกิดเนี่ยจะไม่ได้เป่าเค้กหรือไม่ได้ของขวัญนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยพ่อแม่เราก็รักเรานะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันเกิดของ EQ จริงๆนะครับก็เลยมาทำคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรที่เพื่อนๆอวยพรมาให้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับแล้วคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับ ikq lebron FamilyFun ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายวู้